เวทีครับกับพวกเราทีมงานศรสุพรรณโชว์ครับก็ขอต้อนรับกับบรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติตลอดจนบรรดามิตรรักนักรำและก็แฟนเพลงทุกๆท่านที่มานั่งชมแล้วก็ร่วมสนุกกันนะครับคืนนี้นะครับกับพวกเราทีมงานศรสุพรรณโชว์พร้อมโดยกับคณะศิลปินรับเชิญนะครับในค่ำคืนนี้กับธิดาลูกทุ่งคนใหม่กับน้องต้นข้าวสุปริยานะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความเคารพเลยทีเดียวนะครับและในช่วงแรกๆครับในช่วงนี้เราขออนุญาตรับใช้และนำเสนอกับบรรยากาศในช่วงแรกๆนำเสนอกับบรรยากาศของงานเพลงไทยลูกทุ่งช้าๆกันก่อนกันแล้วกันนะครับรอสำหรับท่านพี่น้องทุกท่านที่ทยอยเดินทางกันมาครับเริ่มกับนักร้องสาวในทีมงานกันก่อนกันแล้วกันครับรับใช้กับงานเพลงที่มีชื่อว่าคอยพี่ที่บ้านแพนเชิญครับ
อาเชิญจ้าซึ้งเศร้ากับสาวลูกทุ่ง คอยพี่ที่บ้านแพน
จ้า สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพ พบหนุ่มน้อยทำเหมือนแม่มามองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพนเขาเหมือนแฟนพี่เสมอจะเรียรักก็แสนเซอ เหมือนเคยเจอที่ที่ประทุม พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียนไม้เกี้ยวพา ซื้อลูกก็บังคุดมายืนรอที่ท่าน้ำที่ชุมนุม พ่อหนุ่มบ้านไกลถึงหัวใจพี่ตกหลุมมาลงรักน้องเนื้อนุ่มแม่ค้าตาคมสาวบ้านแพ ท่า เตียนนั่นนะ พี่จ้า อย่ารอ รักจริงแล้วก็ อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตามมึงให้ถึงบ้านแพ ถ้ารักยังมีเหลือเล่นถึงบ้านแพไม่ต้องกำสัว แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวลเรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงประทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วน หวน ลับบ้านแพ ข้าเตียนแน่นหนาพี่จ๋าอย่ารอรักจริงแล้วก็อย่ารอที่นั่นนะแฟน ตามมึงให้ถึงบ้านแพ้ถ้ารักยังมีเหลือเล่นถึงบ้านแพ้ไม่ต้องกลับสวนแม่ค้าบ้านแพงจำต้องลาแฟนแถวท่าเนียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนนางดำคิ้วนวลเรือด่วนผ่านไปแสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงประทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้านแพ้
ขอบคุณเจ้าของรางวัล ที่มอบให้กับนักร้องสาว
หน่อยเมืองไกล ถึงหัวใจที่ตกหลุมมาลงรักน้องเนื้อนุ่ม แม่ค้าตาคม สาวบ้านแพ
ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับเป็นกำลังแรงใจ
ขอบพระคุณค่ะ
นี่คือศิลปินสาวท่านแรกครับกับน้องอ้อมใจศรสุพรรณนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องๆนะครับได้เปลี่ยนชุดสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะมาเป็นนางรำ
อ่า อ่า
นะครับต้อนรับนะครับกับบรรดามิตรรักนักรำทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมสนุกบนฟลอร์รำวงแห่งนี้นะครับ
ครับ
ส่งต่อความ